โอเคเรามาเริ่มกันเลย สวัสดีนะครับทุกคนพบกับ MisterMore ในเกม undecember เช่นเคย วันนี้ผมจะมา test rune ลิงก์อันใหม่นะครับ ที่ได้มาจาก การอัปเดต ในของ patch วันที่ 14 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทุกคนถามมาว่า rune ผู้ปกครองธาตุนี้ดีไหม ควรจะเอามาแทนอะไร rune ลิงก์ที่เราใส่อยู่ไหม ควรเอามาแทนเจาะเกราะพิษไหม หรือควรเอามาแทนความเสียหายเพิ่มเติม หรือควรเอามาแทน rune ลิงก์อย่างอื่นอันไหนดีกว่ากันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับ ระหว่าง3 rune ลิงก์นี้นะครับ ว่าอะไรจะให้ damage ที่ดีกว่ากันเนาะ อ่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยตั้งแต่แรกเนาะ อ่ะตอนแรกผมจะใส่ เป็นเจาะเกราะพิษ ก่อนนะครับ เลเวลจะพอๆกันนะ26 26 27นะครับ อันนี้จะไม่ใช้เนาะอันนี้เดี๋ยวจะเก็บใส่อันนี้ไป เราจะใช้แค่3ลิงก์นี้นะครับ เริ่มจากเจาะเกราะพิษก่อนอันดับแรกเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวขอปิด อวตารก่อน เอาอวตารออกไปเลยเนาะ จะได้รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ปิด buff เท้าไปด้วยนะ อ่ะอันนี้เจาะเกราะพิษ first hit อยู่ที่670,000 675503นะครับ675503ใช่ไหม675503เนาะ ถ้า ครบ stack จะอยู่ที่1243225นะ อันนี้คือ เจาะพิษนะครับ เจาะพิษนะอันข้างบนนะครับ แล้วก็ อันต่อมา คราวนี้ผมจะเอานี้มาใส่แทนเจาะพิษนะครับ ก็มา test damage กัน ดูซิว่าจะแรงกว่าเจาะพิษไหมนะ first hit 620259แสดงว่าเบากว่านะ มาดูที่ครบ stack ครบ stack เป็น1141551นะ1141551ก็แสดงว่าเบานะครับ เบากว่าเจาะพิษนะครับ เบากว่าเจาะพิษเนาะอันต่อมา มา test ที่ความหมายเพิ่มเติมเลเวลอาจจะเยอะกว่านิดนึงนะครับเลเวลอาจจะนิดเยอะกว่านิดหนึ่งเวลหนึ่งนะ ก็น่าจะ test ได้แหละอ่ะ612924 แสดงว่ามัน แรงกว่า นะครับ ขนาดความเสียหายพิษเพิ่มเติมเนี่ย เลเวลมากกว่า1เลเวลแต่เห็นไหมว่า อันที่เป็นผู้ปกครองธาตุ ซึ่งเลเวลน้อยกว่า1เลเวลก็คือแรงกว่าแล้วนะ เราไปลองไปดูที่ stack ที่ครบ5กัน ได้1128051 1128051นะครับโอเคตัวเลขก็ขึ้นมาแล้ว เจาะเกราะพิษคือแรงที่สุดนะครับในบรรดา3 rune link นี้นะครับเจาะเกราะพิษคือแรงที่สุดนะครับ จะทำได้ทั้งหมด 670,000นะครับ แล้วก็ damage รวมที่ 1,240,000นะครับ ส่วนผู้ปกครองธาตุได้ 620,000นะครับใน first hit นะ แล้วก็ damage รวมอยู่ที่ 1,141,551นะครับ แล้วก็ในส่วนของ damage ความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยนะครับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ first hit เท่ากับ 612,924นะครับแล้วก็ ตรง damage รวมอยู่ที่ 1,128,051นะครับสรุปเลยก็คือ ง่ายๆนะครับตัวนี้เบาที่สุด เนาะตัวนี้เบาที่สุด แล้วคราวนี้เราจะมา test ยังไง เราจะเอา2ตัวนี้ใส่เข้ามาด้วยกัน นะครับเอา2ตัวนี้ใส่เข้ามาด้วยกัน แล้วก็มา test damage ดูอีกรอบหนึ่งนะ723801อันนี้คือ first hit นะครับ723801นะอันนี้ล้างทิ้งไปนะ ลบบรรทัดทิ้งไปเลยนะ723801นะครับ first hit นะ723801นะ อันนี้คือผู้ปกครองธาตุกับเจาะเกราะพิษอยู่ด้วยกันนะครับ stack รวมอยู่ที่1332114 1332114 1332114นะครับอันนี้คือ ตัวของ ผู้ปกครองธาตุกับเจาะเกราะพิษอยู่ด้วยกันนะ แล้วถ้าสมมุติผมเอา ผู้ปกครองธาตุออกล่ะแล้วเอาอันนี้ใส่เข้ามานะ เจาะเกราะพิษยังอยู่นะเพราะเจาะเกราะพิษแรงสุดเนาะใช่ไหม แล้วก็มา test อันนี้ first hit อยู่ที่720292อันนี้คือสรุปได้แล้วนะ ว่าตัวผู้ปกครองธาตุอะยังไงก็แรงกว่าความเสียหายพิษเพิ่มเติมนะครับนะเรามาดูที่ ครบ stack ครบ stack อยู่ที่เท่าไหร่1325655 1325655นะครับ ให้ดูตรงนี้ ตอนแรกมันเท่าไหร่1332114ถูกไหม เมื่อผู้ปกครองธาตุกับเจาะเกราะพิษอยู่ด้วยกันนะครับ1332114แต่อันนี้คือเจาะเกราะพิษอยู่กับความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยจะเป็น1325655นะครับ ก็แสดงว่ามัน เบากว่านิดหนึ่ง นิดเดียวจริงๆนะเบากว่านิดเดียวจริงๆเบากว่านิดเดียวจริงๆนะครับอันนี้คือรุนแรงนะ อันนี้จะเทียบกับการเป็นรุนแรงนะครับ ยังเป็นสีแรอยู่เนาะแต่ส่วนใหญ่ ทุกคนก็ยังใช้แรกันอยู่ก็คง ตรงนี้น่าจะ test ให้เห็นผลกันได้นะครับ test ให้เห็นผลกันได้อ่ะต่อมาผมถ้าใส่ ผมใส่ผู้ปกครองธาตุกับความเสียหายพิษเพิ่มเติมล่ะ อ่ะ first hit อยู่ที่เท่าไหร่661 384 661 384เห็นไหมเบากว่าเดิมเยอะเลยถ้าไม่มีเจาะเกราะพิษ นะครับเบากว่าเดิมเยอะมากนะครับ จากเท่าไหร่702,000นะเหลือ660,000เบากว่าประมาณ60,000นะครับเบากว่าประมาณ60,000แล้วครบ5ฮิตล่ะ ครบ5ฮิตเป็น1217239 1217239นะครับ โอเคก็5ฮิตก็ สรุปคือเบากว่าทั้งหมดนะครับเบากว่าอันที่มีเจาะพิษ อยู่ด้วยนะ โอเคงั้นแค่นี้ก็น่าจะได้ข้อสรุป กันแล้วนะครับเรื่องระหว่างเจาะ ผู้ปกครองธาตุ ความเสียหายพิษเพิ่มเติม แล้วก็เจาะเกราะพิษนะครับ แม้ความเสียหายพิษเพิ่มเติมจะ แรง จะเลเวลสูงกว่าเพื่อน1เลเวลก็ตามเนาะ ยังไงก็เบากว่านะครับคือข้อสรุปเราใส่อย่างนี้ เจาะเกราะพิษเป็นตัวที่แรงที่สุดใน3รุ่นนี้นะครับเป็นตัวที่แรงที่สุดใน3รุ่นนี้ นะครับ ของระดับแรนะของระดับแรนะเดี๋ยวเราไปดู ของระดับตำนานนะครับ ถ้าเป็นระดับตำนานเจาะเกราะพิษมันก็จะเพิ่มจาก6หน่วยนะครับเป็น9หน่วยแล้วก็มีความเสียหายพิษเพิ่มเติมอีก 10% นะครับเมื่อโดนเป้ามีโอกาส 2% ที่จะเพิกเฉยการต้านทานพิษ นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้แรงขึ้นในสายที่ เป็นพิษที่ไม่ใช่ดอทนะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับการ กับสายที่เป็นพิษจริงๆแบบลูกแก้วพิษหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ที่ยิงออกไปแล้วติดพิษนะไม่เหมือน แต่ไม่ใช่สายดอกไม้ไฟพิษนะอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าได้ผมได้ทำเป็นแรงเมื่อไหร่นะได้ทำเป็นตำนานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเทสให้ดูอีกทีละกันว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับซึ่งถ้าครับเป็นตำนานก็จะบวกเจาะมาอีก9ก็คงจะได้ damage เพิ่มเติมเข้าไปอีกเนาะแต่ ก็ในส่วนของความเสียหายพิษเพิ่มเติมนี่มันก็จะได้แค่ damage ขึ้นไปแล้วก็ขยายความเสียหายพิษนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่ามันอาจจะแรงกว่าผู้ปกครองธาตุก็ได้นะครับเพราะมันขยายความเสียหายพิษเพิ่มไปอีก 5% นะครับ นะครับ แต่ damage ตรงนี้ ยังเท่าเดิมนะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ขยายความเสียหายพิษเนี่ย มันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก 5% ตรงนี้นะครับ ในส่วนของผู้ปกครองธาตุจากปกติตรงนี้จะได้เจาะเกาะธาตุใช่ไหม มันก็จะได้เพิ่มอีกมาขึ้นมาอีก10อีกแค่ 5% นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 5% นะ เพิ่มขึ้นมาอีก 5% นะแต่ข้อสังเกตคืออันนี้มันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเจาะเกาะพิษ มันเจาะเป็นหน่วยนะครับ ก็แสดงว่าถ้าคุณมีเจาะเกาะพิษที่เป็นหน่วย แล้วคุณ มีผู้ปกครองธาตุที่เป็นเปอร์เซ็นต์ เข้ามาด้วยนะครับ มีผู้ปกครองธาตุที่เป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามาด้วย มันก็คงจะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งคุณมีเจาะเป็นหน่วยเยอะ ไอตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะไปขยายที่เป็นหน่วยเพิ่มเข้าไปอีกอะไรประมาณนะครับ แล้วตรงนี้มันคือมันดีที่มันมี ถ้าขึ้นแดงมามันก็จะขยายความเสียหายธาตุอีก 3% นะครับ ซึ่งอาจจะ ยังไงผมก็คิดว่าตัวนี้น่าจะแรงกว่าความเสียหายพิษที่เป็นหน่วย นะครับ หรืออาจจะสูสีกันเนาะ เพราะอันนี้มันขยายความเสียหายพิษ 5% แต่อันนั้นมันขยายความเสียหายธาตุ 3% ก็คือในตัวเรามีความเสียหายธาตุเยอะเท่าไหร่ ซึ่งในตัวเรามีส่วนใหญ่คนเล่นสายพิษจะมีความเสียหายธาตุเยอะอยู่แล้วถูกไหมเน้นที่ไปที่ความเสียหายธาตุกับความเสียหายต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ความเสียหายพิษเนี่ยมันจะได้มาจากแค่อาวุธนะครับ อาวุธที่อาจจะมีข้างล่างตรงนี้เป็นความเสียหายพิษนะครับ ความเสียหายพิษเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ แล้วก็ความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยข้างบนอาวุธอะไรประมาณนี้นะ ที่มันจะไปขยายตรงนี้เพิ่มนะครับสำหรับรุ่นอันนี้ที่เป็นตำนานนะครับ แล้วก็ แต่ความเสียหายธาตุทั่วไปส่วนใหญ่ใช่ไหมมันจะอยู่ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เป็นความเสียหายพิษก็คือของเวสเปอร์นะครับ ของเวสเปอร์ที่จะมีความเสียหายพิษอีก 60% ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าคุณมีความเสียหายพิษเยอะมันก็จะขยายเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวต้องมา test กันอีกทีเมื่อเราทำเป็นแดง แต่ผมคิดว่าแค่นี้ผมก็น่าจะรู้แล้วว่าไอ้นี่แรงกว่านะครับ นี่แรงกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็คงต้องถอดอันนี้ออกแล้วใส่อันนี้นะครับ ในส่วนของข้างล่างเนาะเวลาปั่นผมก็จะใช้แบบนี้นะครับเวลาปั่นผมก็จะใช้แบบนี้ นะครับ ในส่วนของอันนี้ผมก็คงต้อง โละทิ้งแล้วก็เอาไปหล่อย่อยนะครับ ในเวลาตีแบบเพียวๆอย่างนี้ผมก็คงจะอยู่แบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่แบบนี้ นะครับ แต่ถ้าหาได้อีกเมนหนึ่งก็คือเอาผู้ปกครองธาตุ มาใส่ทั้งคู่นะครับใส่ทั้งคู่ มาใส่ทั้งคู่นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะโอเคเนาะ ก็ โอเค งั้นก็มีแค่นี้ งั้นคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็กรุณากด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ